สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันอีกรอบครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวของแอดกัปตัน สูตรของอาจารย์ได้เลข 8 ทุกท่านได้เลข 8 มาลุ้นกัน 8 จะมาไหม สำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางของแอดกัปตันวิ่งบนตัวเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมาลีนะครับ เป็นข้อมูลวิ่งบน เลขวิ่ง 2 ตัวของอาจารย์ สูตรของอาจารย์นั้นได้ 0 กับ 5 นะครับ ได้ 0 กับ 5 แนวทางวิ่งบน เลขวิ่ง 2 ตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนรูปแบบนี้ ของอาจารย์วันชัย สูตรของอาจารย์ได้ 0 2 3 6 7 ทุกท่าน 0 2 3 6 7 อาจารย์บอกว่าเป็นสูตรทะลุโปรแกรมนะครับ ตามนี้สูตรทะลุโปรแกรมเนาะ เดินยาว 689 งวด อาจารย์ว่าแบบนั้น ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบก็ผ่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่น 3 ตัวของอาจารย์ สูตรของอาจารย์ได้ 0 5 7 นะครับ 0 5 7 อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์วันชัย มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนไม่ปักหลักเลขเด่น 3 ตัวของอาจารย์เอกสิทธิ์ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์หลุดไปนะครับ ไม่มี 951 2 งวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุดงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 16 พย 2566 สูตรของอาจารย์ได้ 902 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ 902 มาลุ้นกันแนวทางของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น Apichoke นะครับ เลขเด่น2ตัวรูปแบบนี้ของอาจารย์งวดใหม่ ได้5กับ8ทุกท่าน5กับ8วันที่อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 16/11/2566 สำหรับแนวทางของอาจารย์รูปแบบนี้งวดก่อนนั้นหลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ไปเก่งไปลุ้นกันดูครับตัวไหนจะไปบนตัวไหนจะลงล่าง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของเซียนท่าทรายนะครับอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ทุกท่าน สูตรของอาจารย์ให้เด่น8รอง7นะครับเด่น8รอง7สำหรับแนวทางรูปแบบนี้งวดก่อนของอาจารย์หลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดโชคใบนี้อาจารย์ให้แนวทางปักร้อยเดียวมาทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้ตัวเดียวนั่นก็คือเลข2นะครับ มาลุ้นกัน2จะอยู่หลักร้อยไหม ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นรอง10บนนะครับตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ2 4 6ตัวรองได้8กับ0ทุกท่านตามนี้ครับใบนี้เป็นข้อมูล10บน มีตัวเด่นแล้วก็มีตัวรอง ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางปักหน่วยขั้นเทพนะครับสูตรของอาจารย์ ก็จะมีเลข6เลข7แล้วก็เลข2ทุกท่าน ได้6 7 2ตามนี้ครับแนวทางของแอดโชค ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสอนบนขนมไทย เลขเด่น2ตัวของแอดคอคนค้นสูตร งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข5เข้าตำแหน่งหลัก10งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เลข6กับ2นะครับ6กับ2ลูดสอนบน ตามนี้ครับ แนวทางของแอดคอคนค้นสูตร ต่อมาจะเป็นแนวทางหลัก10บนของแอดนิวนะครับสูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น4ตัว สูตรของอาจารย์ได้1 2 6 7นะครับ1 2 6 7วันที่อยู่ในส่วนด้านบน ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยบนเลขเด่น4ตัว สูตรของอาจารย์ได้5 6 7 8นะครับ5 6 7 8วันที่อยู่ด้านบนนะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับ ใบนี้ 10 หน่วยบน เลขเด่น 3 ตัว สูตรของอาจารย์ได้ 5 6 7 ครับ 5 6 7 แนวทาง 10 หน่วยบน มาต่อกันที่แนวทางสน.บนล่างเลขเด่น 4 ตัวรูปแบบนี้ของหลวงปู่ชัย งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีเลข 6 6 ก็เข้าล่างนะครับ หวยออก 63 งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 4 5 6 7 นะครับ 4 5 6 7 ตามนี้ชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้น มาต่อกันที่แนวทางของหนุ่มขอนแก่นน้องเฟนะครับ เป็นข้อมูลคู่โต๊ดบน อาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมด 9 คู่ด้วยกัน มี 52 53 54 62 63 64 72 73 ดูเหมือนว่าชุดนี้น่าจะเป็น 74 นะครับ อาจารย์ให้ซ้ำกันเนาะ สำหรับแนวทางคู่โต๊ดบนของอาจารย์งวดก่อนที่ผมลงให้นั้นหลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่าง มาต่อกันที่คู่โต๊ดบนของแอดลิสนะครับ อาจารย์มีแนวทางมาให้ 9 คู่ด้วยกันก็จะมี 40 41 49 50 51 59 80 81 แล้วก็ 89 เดินข้ามปีนะครับ อาจารย์ว่าแบบนั้น ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ข้อมูลบนของอาจารย์อยู่ล็อกฝั่งทางซ้าย แนวทางวิ่งบนของอาจารย์ได้ 2 กับ 5 เด่นไปที่เลข 5 ชุด 3 ตัวอยู่ซ้ายสุดนะครับ ตรงกลางดูเหมือนว่าจะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ 2 แถวด้วยกันเนาะ มีชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม 3 ชุดด้วยกันมี 53 56 แล้วก็ 23 ในส่วนข้อมูลล็อกฝั่งทางขวาเป็นข้อมูลล่าง อาจารย์ให้แนวทางวิ่งล่างมาที่ 2 กับ 8 เด่นสุดเห็นจะเป็นเลข 8 ชุดล่างของอาจารย์ให้มา 8 นะครับ เด่นมา 3 เด่นมาที่ 81 82 แล้วก็ 21 ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ต่อมาจะเป็นแนวทางสน.ล่างเลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าสูตรของอาจารย์นั้นมีเลข 3 เข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดสูตรของอาจารย์ได้ 2679 2679 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 2 ตัวบนตรงๆ รูปแบบนี้ของแอดนิติจัดไป สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ ใครชอบแต้มก็อยู่ตรงนี้ สรุปผลการวิเคราะห์ 4 สูตรได้ทั้งหมด 4 ชุด ก็จะมี 25 59 93 แล้วก็ 95 ทุกท่าน แนวทาง 2 ตัวบนตรงๆ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางชุด 3 ตัวบนของแอดเก้ อาจารย์มีแนวทางมาให้ 4 ชุด ขออภัย 6 ชุดเน้นมา 4 นะครับ เน้นมาที่ 049 039 029 กับ 048 ทุกท่าน อีก 2 ชุดก็อยู่ในส่วนตรงนี้ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางชุดเน้นของอาจารย์เด่น ชุด 3 ตัวได้ 748 2 ตัวมี 48 78 แล้วก็ 74 วันที่อยู่ด้านบนนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดปุ๊รินทร์ทุกท่านผมได้มารูปแบบนี้สูตรลายมือเขียนนะครับ ข้อมูลบนของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน ชุด 3 ตัวให้มา 4 ชุด อยู่ด้านบน ถัดลงมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ 2 ตัวก็จะมี 76 67 75 46 96 แคปหน้าจอเอานะครับ ไปไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์มี 73 37 83 38 แล้วก็ 74 5 ชุดด้วยกัน ลงวันที่อยู่ด้านล่าง ด้วยรักแอดปุ๊รินทร์ จัดไปทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุก